โอเคนะสวัสดีทุกคนด้วยขอต้อนรับสู่รายการซีนเกมทปีสองกับเกม Mount Your Friends นะครับวันนี้เราจะมาเปิดศึกประชัน
อืม
กับน้องจ๊อบครับสวัสดีครับ
สวัสดี
น้องไม่ไม่น้องแหละอะไรก็กิตนัทเอ้ยไม่ใช่นิว
เดี๋ยวนะนิวคุณนิว
คนนิวซ่านะครับไม่รู้ทำไมเขาต้องตั้งชื่อมันอ่านยากๆนะครับซื้อตะกี้นี่เลยโหลดเข้ามาเมื่อกี้เลยฮะ
คุณนิวสร้างอ่ะนิวจิ๋ว ลดราคาเหลือเก้าสิบบาทขายของ
เออ
.a ไป
เออนะเอาและนิวออกทำไมวะ
เอ้า นิวออกไหม
เดี๋ยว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 
ไอ้นี่เกมกับต่อต่อต่อตัวนะเกมแห่งลูกผู้ชายนะ
นิวกดดิเลดี้
กดยังไงอ่ะ
เคยมาละ
อ้าว
อ้าว อ่ะแล้วใครเริ่มก่อนวะ
อ้าว อ้าว
ใครเริ่มก่อน
ลูก้าไหม
ใครเริ่มเอากูเริ่มก่อน <laughs> นะต้องต่อตัวขึ้นไปบนแพะนะเดี๋ยวเอ้ย
เราเอ้ากล้าเริ่มก่อนเหรอ
ต่อตัวขึ้นไปบนแพะนะแล้วก็ ใครสูงที่สุดชนะนะแล้วมันมันไม่ไปวะ เดี๋ยว
W W
เดี๋ยวมัน เอ้ย
S A
เอ๊ะเอาแค่นี้แล้วกัน
เออ
เออ เอาต่อไปตาเรา เอ้ย
เราอะไร
<laughs>
ตัวอะไร
เรามันคืออะไร
ก็คืออะไร
ตัวอะไร ไม่รู้ว่าเกียร์ไปตั้งค่ามั่ว จะเปลี่ยนหัว
ไอ้เจ้าทันว่าทันไหมทันไหมทันไหม ทันไหม
W ปึ๊บ S S S
แพ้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 
S แตะ A แล้วก็ D
เอ
เออ
อ
ติดอะไรเนี่ยอึ๊บอึ๊บ
เอ้ย พอแล้วพอแล้ว
S S เดี๋ยวพอพอ
พอแล้ว
A A ขึ้นมาอึ๊บเอ้ยอึ๊บเอ้ย
เอ้ย เออตายไอ้นิวไอ้นิว
อีนิวอีนิวโดน
เล่นไงวะ
ไอ้นิวสวยแล้ว
นิว
เอ้ยเอ้ย
ไอ้นิวสวยแล้ว
เออ
ไข่ห้อยเลย
เออ
เอานิว
U U F เออเออ เออแล้วก็
เจอ
เออพอแพ้แพ้แพ้
A A A
เออเออ
A
เออ
เกี่ยวดิเฮ้ยเกี่ยว แต่มันอยู่
เออ
U
วิว
เออเออเออ
อืม
เชียร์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 เกี่ยว อะไร
D D โอ้โหติด
อะไรมันเกี่ยว
เออ
เดี๋ยวมันเกี่ยวเอ้ย
D S A
เอ้ยเจ้าอย่าไปบอกเอ้ยโอ้
เออ
กล้าโดนโดนโดน
โอ้ ยครับมันไม่ไปวะเอ้ย
D D
เอ้ย เออ
A W
เอ ดับเบิลยู กูไม่ฟังเด็ก
แล้วอะไรมันห้อยอยู่วะกระหล่ำปีเหรอ
เอ ดี เอ ดีเดี๋ยว เอ เอ
A A
เอส เอส มันกด S ไม่ไปวะ
ยูยู
S
W W ก็
A
เออ
A W เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัว
A
A
S S W
S S
เฮ้ย D W S มันจะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยแพ้ละ
A ดิ A ดิเอ้ยอ
S
เออ
ย่าอย่าอย่าปิด
เอ้ยแก
โอ้
ตัวได้เลยด็อกมาแน่
กำกำ
มันตัวอะไรวะ
S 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 แล้วก็ D เอ่อ
เออ
D S D S
เออด็อกด็อก
อ๋อ อ๋อ
โอ้
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเท่เว้ยเฮ้ยด็อกเท่
W W S A W S
โอ
A
้
ฮึบฮึบ
เรียกมันแค่วะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกดกด
เอมึงเอเอ้ย
กดกดกด
เฮ้ยเฮ้ยไม่
อ๋อ
เฮ้ย U S เออ D เออ
ใช้สูตรเหวี่ยงตัวนี่นิ้วเหวี่ยง
เออ เออเออดี
แม่งอย่าอย่ามึงอย่าเหวี่ยงมึงอย่าเหวี่ยง
เหวี่ยงเหวี่ยง
เออ
ไปเนี่ย เกี่ยวเกี่ยวเอาดีไปเกี่ยว
เอถอด A ก่อนไหมถอด A
มึงถอดเอก่อนดีไหม
เออ ดูแพ้แน่คนแรกตัว
แพ้มึงแพ้แพ้แพ้
เอเอเวียงนิ้วเวียงกดค่อยเวียงนะเวียงได้เวียงได้
เอ้ย
เวียงได้ดูเวียงเวียง
ไม่ ไม่เอา
เวียง
เอ้ย
เออ
โคตรยากเลยต้นกา
โอ้ย เออ กดมั่วแล้วกู เอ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 เกี่ยว
เอ
S D S ไป
D S เออ
เออ เอ
D V D W
เอเกี่ยว กดทุกอย่างที่ไม่ใช่ A อันนี้ เอ้ยมึงยากจังเอ้ย
เออเออกับโลกแล้วเออ
เกือบ เกือบเกือบ
ดี เอขึ้นไปดิเออ
S D
S S กับ W แล้วก็ D ด้วย
เวียงเลยเวียง
เอ้ยกูไม่จะกูจะไม่เกลียน
ดี
ดีขึ้นไปดิเฮ้ย
มันติดเอสอะ
เฮ้ยมึงขึ้นไปดิ
ติดเอส
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เอดีดีดี
เออ เฮ้ยเออ
เฮ้ย
เออเออเอดีเอดี
เอเอเอ
เออ
เอดีด้วยเอดี
ดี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 
ประตู
เออ
เอออย่ากูยังไม่ยอมแพ้
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกันนะเนาะ
เออ เฮ้ยไม่ไหวแล้วเออ
เออเอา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 
ไอ้เจ้า
จะเหวี่ยงตัวเว้ย ปึ๊บเออปึ๊บ
โอ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บอย่างโป
มึงอย่าเหวี่ยงมึงอย่าเหวี่ยงตัวนะ
อย่างโป ปึ๊บ เอเอเอ
เออเออ
เอา สวย งงแหละ
อ้าวแพ้มึงแพ้แพ้แพ้
ดีดีดีอึ๊บอึ๊บแต่กันเอ
แพ้แพ้แพ้มึง
เอ จะเหวี่ยง
ดีดีดี
ปึ๊บเอเอ ก็ W ปึ๊บ แล้วก็ A
เฮ้ย
ไม่ไม่
ปึ๊บ
โอ้
ถึงตากูแล้ว
S
เฮ้ยแพ้
ก็ D
ล่วงมึงล่วง
ก็ A
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเราตั้งท่าหน่อย
พอ พอไอ้นั่น พอ
เดี๋ยวเอาแตะขาต้นกล้าเลยอ่ะ
พอ เดี๋ยวมึงก็แพ้ไอ้จ๊อบพอเหอะ
S
มึงอยากเดี๋ยวมึงก็ล่วงไปใน โอ้
มันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยปึ๊บแปะดี
สิบวิ เออไอ้นิว
แล้วเออ
นิวนิวเลยแล้ว
เออเออเออ
เออ
ไป
ดีเอเออเออ ดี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 
เดี๋ยวมันอยู่เดี๋ยวมันอยู่เดี๋ยวมันอยู่
แล้วต่อไปจะปิด
ดีเอสเออ
อ่า
เออ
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 W W
อ่ะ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 
เอาติด
จะเลย
อ้าย
เอาดีเกี่ยวดิเอาดีเกี่ยวเอาดีเกี่ยว
W
เออ
ปล่อยดีปล่อยดีเลยเออ
เออ
W
W ถอด W ถอด W เวียงเวียงเวียง
เออ
เวียงเลย
เออ ถอดดี
D แปะ
เออ
W A W A
เออ F
เออโอเคก็ไม่ช่วยแล้ว
ไม่
อ่า เวียง
A D A D A A R
A A เออ
อ่า
S D
S D
S W
เออมันยากจริงว่ะ
W ด้วย
W
W
ไอ้นิวสิบวิสิบวิอ๋อ
เออ
เออเอาแล้ว
ไอ้
เอาแล้ว
โอ้ไม่ เอดิเฮ้ย เกี่ยวดี ดี W S
S S
S D S
เออ
A S D A
ไปดิเฮ้ยเออ
เออ
ดีดีดี
เออ
ตัวเรามาอะไรวะเนี่ย
ดี
สี่เหลี่ยมๆอ๋อ
เฮ้ยกดผิด เออดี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 
D
เออ
A A เวียงเลยเวียงเลยเวียงได้
เอ
เออเอาละ
โอ้สัตว์
เกี่ยว A เกี่ยวดิเฮ้ย
เออ
เออ S
เออ W S
F
S S กับ W
อย่าโพสนะอย่าโพสท่า
เออ
เออ โอ้โห โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย
เอาจ๊อบเอาไงจ๊อบ
ต้องใช้สูตรแล้วล่ะเหวี่ยงตัวเดี๋ยวนะปล่อยดีเอาเอาเอา อ่า ดีดี
จ๊อบล่วงแล้วจ๊อบเฮ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
อ้าวอ้าว fail fail มึง fail
ปึ๊บ อ๋อติด S W
fail fail มึงแล้วเอาแล้ว
ปึ๊บ
เฮ้ยเออ
ไอ
เฮ้ย สามสิบวิแล้วไอ้จ๊อบ
D W ปึ๊บ
มึงไม่รอด
เอา
มึงไม่รอด
เอ้ย เอ้ยแพ้คนแรก เอ้ยเออเออ เอา โอ้ สวย
ไม่รอดมึงไม่รอดไม่รอดแพ้แล้วยอมแพ้
S S S
เนี่ยมึงยังจะมีอารมณ์ต่อ
S
มึงไม่รอดแล้ว
อย่างน้อยละ งั้นไหนๆจะแพ้แล้วขอกั้นไว้กันปิดกั้น
มันเดี๋ยวเดี๋ยวตัวมึงก็
ปิดกั้น ปิดกั้น
อย่าไอ้จ๊อบ
อ้าวหาย
เอานิ้ว
ตายแล้ว
อ่า
คราวนี้นิวสวย
เฮ้ย
อ่า
เออ
แพ้ไปแพ้ไป
เออเออเออ
แพ้ไป
เออ
ดีมึงอะดีดีมึงอะ
ดีดีดี
ลุก
A A W
มึงอย่าเหวี่ยงตัวนะ
เอ
มึงอย่าเหวี่ยงนะ
เอเอ
ทางโค้งก็ยากนะเนี่ย
เอดิวะเอดิวะ
มึงอย่าเหวี่ยงตัว อ่ะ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 โอ้ยนี่มันใช้สเต็ปเกี่ยวเว้ย
ออกให้หมดเลยเออ
มันไม่เหวี่ยงเว้ยมันเกี่ยว
เดียว
เออ
อ่ะ D S
สามสิบวิสามสิบวิ
ทันแน่เลยว่ะ
เออ
เออ
ถึงแล้วอ่ะ
ทันไหมทันไหมเดี๋ยว
ไอไอ
โอ้โห
S D A
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลงไป
เออเออเออจบตัว
มึงต้องเดี๋ยวมันต้องเทพความสูงอีกนะ
W S
A
มึงต้องสูงยิ่งกว่านะ
ต้องสูง
โอ้โห
A S ไม่ยอมเกาะ
ปล่อย S ดิกด A
อ่ะ
เอ
A กับ D
เออ W
เกี่ยว A
ไปเดอร์แมนเลย
เอา D กับ S ขึ้น D กับ S
เอ เอเอ
เฮ้ย ห้า
เฮ้ยเออ
สี่ ห้า มึงยังจะโห อ่ะ ตอบ
ใช่
เดี๋ยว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 คอยดูคอยดู ขึ้นไปดิ เอ้ยขึ้นเลยดิ
เอเอ
เกียร์ เอเกียว
U
ดิว
เอ้ยเอ้ย
เอาดีก็ได้วะ
ดีต่อดี A
เอ
W
อ ดีกับ A A D A D
A D A แล้วต่อไปเป็นเราเหรอ
แกแพ้แล้วจบ
เอา เอ๊ะ
ขึ้นไปดิ W
ไม่ใช่ว่ากดแล้วล่วงออกมา เวียงเลยเวียง S S
A A กับ เออ
S
ปล่อย S
เออ
เอา
A A แต่ A สิบเจ็ดวินะจังหวะนี้
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยสิบสี่นะสิบสามนะ
เฮ้ย
อย่านับอีกนิดเดียวอีกก้า
สิบวินะฮะสิบวิอ้าเยี่ยม
เออ
นิว มาทางด้านนิวต่อ
เออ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 
อย่ากดมั่วดิอย่ากดมั่วดิ
ใจเย็นนิวค่อยๆค่อยๆอยากได้ต้องใจเย็น
เออ
แพ้แพ้มึงมึงแพ้แพ้
นิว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 เฮ้ยนิวเอานิว
เอสซี
แพ้
ให้เดาแล้วฝั่งซ้ายมันยากฝั่งขวา
แพ้มึงเหอะ
W เกาะเลย W เกียวเออปล่อย A D
โอ้
เอ D เอ
A A
เอเอเออ
A ไปเลย A A เออเออ D S W S W S S
เอ้ยไม่
S นิว S S
ล่วงไป ล่วงไป
เอไป
ล่วงไปเลยเกย
S นิว
เออ เออ เอฟ
เล่น
S D
เออ
A D A เลย D A เกาะเออเออ
มา อยากจะคำราม
เออ
อยากจะคำราม
หนองโพคำราม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูต้นกล้าคำรามเอ๊ะ
อืม
เออ เอ๊ะโอ้โหมึงเกี่ยวกันหมดแบบนี้
เวลาตาก็ลดลงเรื่อยๆละจากการพัน
เฮ้ยอย่านะ
เอเอเออ
A A A
เออดีดีดีกับ S
S D S S
เออ A
เออ
A A A
อ๋ออ๋อ
A ไม่ได้ W แทนแล้วกันโอเค A ปล่อย
A D D
ปล่อยดีเฮ้ย
D D A
โอ้ย เอดีเอดี
ปล่อยปล่อยอะไรดีวะ
เอดีเอดี
เออเออ
เอ้ย
เออเออ
ขึ้นไปดิ
ค่อยค่อยค่อย
ขึ้นไปดิเออเฮ้ยเฮ้ย
เออ เวลายี่สิบวินะสิบเก้า ค่อยเลย
W W
เออ
เอ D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  E D A D A
A D A D
เอ
A A A D
อเอออีกนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วดิวเอาแล้วดี ดี
C S C
เวลาสิบวิดีดีดีปล่อย
ดี
สิบวิเอ้ยเอาเอ้ยห้าวิ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
S S S
เอ้ยดีเอ้
S สี่วิดี
ย
อ่า นิวสวย
ไอ้เหี้ย
เออนิ้ว
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
เอ้ย
อ๋อ
อืมยังไม่ยอมแพ้ครับ
มีหัวเทวดาด้วย
ไหวเทวดา
เออ เอ
ยิ่งเล่นมันยิ่งยากเว้ย
เออ
โอ้
D
เอ้ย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 
คือทำไมทำไมปิดฝาทางเลย
เออ
นิ้วนิ้วปล่อยดิเออ
S A
ดีดีปล่อยดีดีปล่อยดี
อ่าระวังระวัง
ปล่อยดีปล่อยดีกดดีกดดีเดี๋ยวกดดี
D S
A
เฮ้ยเฮ้ยเสียวแทนว่ะ
A A A
กูเสียวแทน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็ดีแล้วก็ A แล้วก็ W W
เอาไงเอาไง
โดนแผนโดนแผน
โอ้ย
เอาหลับไปเลยหลับไปเลย
เอาไป เอาไปสามสอง
แล้ว หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
ศูนย์
เออ
Oh I am the winner.
พี่เจอแผนนะนิว เดี๋ยวดึง
หมดเลย
โอ้ย มาเยอะแหละ
แม่งเป็นตัววายเลยว่ะ
ตัววายผลงานแล้วผลงานการสร้างสรรค์
โอ
เลย
โอเค
ก็
โอเค part หนึ่งจบไปตรงนี้ก่อนนะ
หกโมง
part สองมีมีเปล่าไม่รู้โอเค bye
หกโมงมาแบบ